สวัสดีครับ เส้นทางการเดินทางวันนี้นะครับ ก็คือ เอ่อ ต้นทางปารีสการ์เดลียงนะครับ ปลายทางที่โลซานนะครับ รถไฟจะออกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ ถึงตอนสามทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ดูที่นั่งกันก่อนนะครับ เป็น Voiture นะครับ รถไฟขบวนที่ สิบเจ็ด เลขที่นั่ง แปดสิบสาม นะครับ En haut côté haut ก็คือชั้นบนนะครับ รถไฟขบวนที่ สิบเจ็ด นะครับ ตรวจสอบกันอีกทีนึงนะครับ สิบเจ็ด ถูกต้องนะครับ เป็นชั้นสองนะครับ ไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เราก็ขึ้นมา en haut ก็คือข้างบนนะครับ ขึ้นบันไดไป แล้วก็หมายเลขที่นั่งที่ แปดสิบสาม นะครับ เราจะมาดูกันที่นั่ง อย่าลืมกดประตูก่อนด้วย แปดสิบสาม นะครับ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบสาม ถึงแล้วนะครับ แปดสิบสาม เป็นที่นั่งริมทางเดินนะครับ เรามาตรงนี้เก็บไปก่อน
Tu vas te mettre ici?
มีที่ที่ให้วางกระเป๋าอยู่ข้างหลังนะครับ ก็
On est reparti pour quatre heures du
ตรวจดูนะครับ แปดสิบสาม จองเอาไว้ปลายทางอยู่ที่โลซานนะครับ ข้างๆมีใครมานั่งด้วยไหม แปดสิบสี่ ไปถึงโลซานเหมือนกันนะครับ แปดสิบสาม นั่งที่นั่งริมทางเดินนะครับ แปดสิบสี่ ที่นั่งริมหน้าต่างนะครับ ก็ขึ้นมาบนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ